ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่ออกมาพูดวันนี้แล้วก็มีคน อือกันเยอะเลยนะครับอืมน่าจะใช่ พอจะเดาได้นะครับว่าสิ่งที่ปูตินต้องการในวันนี้ คือการย้อนกลับไป
อืม
ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด วันที่สหภาพโซเวียตต้องล่มสลายใช้คำนี้ นะครับต่อเนื่องจากปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยแล้วแตกประเทศออกเป็นเนี่ยนะปูตินเนี่ยยังเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ นะครับอยู่หน่วย เค จี บี เป็นระดับล่างๆ ทราบว่าตลอดระยะเวลาที่ปูตินมีความไม่ประทับใจ แล้วก็ไม่ชอบแนวนโยบายนี้ว่าทำไม รัสเซียจะต้อง แตกโซเวียตจะต้องแตกสลายออกมาขนาดนี้ ผมใช้ คำว่าการยืนระยะ ของมอสโกนั้น ถือว่ายังมีทรัพยากรอีกมาก นะครับและข้อสำคัญที่สุดวันนี้ เราเห็นแล้วว่าทรัมป์เนี่ยนะครับ อาจจะ หรือสหภาพยุโรปเนี่ย ทิ้งไพ่ในมือเกือบจะหมดแล้วนะครับแต่ที่บอกไว้ว่าทางรัสเซียเนี่ย ได้บอกไว้แล้วว่า หรือว่าขีดเส้นเอาไว้ว่าภายในปีปฏิทินเนี่ยอีกประมาณหกเดือนถูกไหมครับเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะสะสาง
อืม
ให้เสร็จ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการนำกำลังคือผลักดัน กำลังของยูเครนให้ออกไปจากไอ้สี่แคว้นนี้ ผมกำลังสื่อสารว่า สภาพณโอกาสนี้นะครับสถานการณ์ในขณะนี้ความร่อแหลมต่างๆเหล่านี้นะครับ ขอบอกว่ารัสเซียจะไม่มีวันปล่อย กับสี่รัฐนะสี่แคว้นห้าแคว้นเนี่ยนะครับ
อืม
ที่จะต้องจัดการให้ได้ทั้งด้านสงคราม แล้วก็ทางกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
นะครับ นี่คือสิ่งที่ปูตินต้องการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสู้รบความขัดแย้งอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย วันนี้ยุโรป บอกกับ ตัวเองว่าเรากำลัง ต้องช่วยเหลือตัวเองกันแล้วนะ
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็ในเวลาเดียวกัน ประเทศที่ถ้าผม ข่าวนี้คิดว่าไม่พลาดนะครับข่าวด่วนที่เพิ่งได้ยินมาเนี่ย
ค่ะ
ไอ้บอลติกสามรัฐเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้ว่า เยอรมันส่งกองกำลังเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เข้าไปอยู่ในผมจำไม่ได้ว่าเอสโตเนียหรือลิทัวเนียเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่เห็นได้ว่า นาโต้เนี่ยครับที่วันนี้ก็อ่อนแรงกันเต็มทีแล้วเพราะว่าช่วยมาเยอะ ทั้งยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสามปีมาเนี่ยนะครับนานาโต้กลุ่มประเทศในยุโรปเนี่ยสามประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยกันหมดแล้ว วันนี้ Move ที่น่าสนใจที่สุด เยอรมันซึ่งวันนี้เป็นขาใหญ่ของสหภาพยุโรป ส่งกำลังส่วนหนึ่งเข้าไปอยู่ในบอลติกแล้ว นะครับอันนี้ก็คือการสร้างแนวปราการ ครับที่จะ น่าจะเป็นเป้าหมายของรัสเซียต่อไปที่จะไม่ให้ รุกเข้าไปสู่ยุโรปตอนกลาง ครับขอสรุปตรงนี้ก่อนครับ
พี่แปะนั้นแสดงว่าถ้าตามปฏิทินเนี่ยเท่ากับว่ารัสเซียเนี่ย เขามีเป้าหมายจะยึดสี่แคว้นกับอีกหนึ่งรัฐนะคะที่พี่แปะเล่าให้เราฟังเมื่อกี้นี้คือไครเมีย คือภายในปีนี้ นี่คือหมุดหมายเขาจะทำให้เกิดภายในปีนี้แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือตอนนี้เยอรมันเนี่ยต้องพึ่งตัวเองละส่งกองกำลังเข้าไปละประชิดสำหรับขอบเขาเรียกขอบประเทศที่จะบุกเข้ามาที่เยอรมันได้
ครับ ครับ
ค่ะอันนี้อันนี้คือเป็นคล้ายๆเป็นกำแพงนะพี่เพราะว่าพี่แป๊ะเคยเล่าให้ฟังหลายครั้งว่ายูเครนเนี่ยกำแพงสำคัญของยุโรปเลยปล่อยให้ล้มไม่ได้ปล่อยให้พังทลายไม่ได้แต่สงสัยนี่เนี่ยพี่แป๊ะคะคือรัสเซียเนี่ยทำสงครามมาตั้ง
ครับ
สามปีแล้วแล้วเนี่ยตามข้อมูลข่าวสารเนี่ยบอกว่าเขาเสียกำลังทหารเนี่ยพลทหารเข้าไปทหารเนี่ยแปดเก้าประมาณเจ็ดแปดแสนนายแล้วและอันนี้ยังไม่รวมไปถึงถูกคว่ำบาตรอีกนะและยังไม่รวมไปถึงเอ่อที่เขาจะต้องใช้เงินในการซื้ออาวุธอะไรอีกทำไมรัสเซียจะมั่นใจว่าเขาเนี่ยจะสามารถปิดจ็อบได้ภายในปีนี้คะพี่แปะ อะไรคือความมั่นใจของเขาคะพี่
นี่คือสิ่งที่เป็นคำถามใหญ่เลยนะครับถ้าเราเข้าใจหรือว่าเราพอจะเดาได้ว่าอะไรที่เขาต้องการปลายทาง end state อยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็จะทำให้เราทำงานหรือว่าเข้าใจสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้มากขึ้นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่ออกมาพูดวันนี้แล้วก็มีคน อือกันเยอะเลยนะครับอืมน่าจะใช่ พอจะเดาได้นะครับว่าสิ่งที่ปูตินต้องการในวันนี้ คือการย้อนกลับไป
อืม
ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่รัสเซีย ต้องแตกสลายออกมาวันนั้นวันนั้นสหภาพโซเวียตนะครับแตกสลายออกมาเป็น
อืม
สิบห้า ประเทศย่อย
ค่ะ
นี่เป็นอะไรอะไรที่เป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ที่ที่มีเหตุมีผลนะครับถือว่าเป็นตรรกะทีเดียว แล้วก็ทำไมถึงต้องการดินแดนเหล่านี้นะครับวันนั้นจงจำกันได้นะครับพูดกันมาเยอะแล้ว วันที่สหภาพโซเวียตต้องล่มสลายใช้คำนี้ นะครับต่อเนื่องจากปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยแล้วแตกประเทศออกเป็น ปูตินเนี่ยยังเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐอยู่ นะครับอยู่หน่วย
อืม
เค จี บี เป็นระดับล่างๆ ทราบว่าตลอดระยะเวลาที่ปูตินมีความไม่ประทับใจ แล้วก็ไม่ชอบแนวนโยบายนี้ว่าทำไม รัสเซียจะต้อง แตกเอ่อโซเวียตจะต้องแตกสลายออกมาขณะนี้ อันนี้พอคิดได้เป็นเหตุเป็นผลนะครับว่าผู้นำเนี่ยเมื่อมันมีอะไรในใจ ว่าเอ้ยดินแดนพวกนี้ที่แสนจะอุดมสมบูรณ์
อืม
ที่แสนจะอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะยูเครนเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยลงไปถึงไครเมียเนี่ย มันเป็นท่าเรือที่ทำให้ รัสเซียนะครับออกไปสู่ประตูโลกได้ ทำไมเราจะไม่เอาเขากลับมาล่ะ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเราถ้ามองตรงกันตรงนี้หลายๆท่านที่มองเนี่ยคงคิดไม่ผิดหรอกนะครับ ว่าเพราะเราเห็นแล้วว่า target นะครับเป้าหมายเนี่ยสี่แคว้นที่ว่าลงไปถึงไครเมียด้วยเนี่ย และกำลังเล็งไปที่บอลติกด้วยเนี่ย ตรงนี้
อืม
มันคือความหลัง นะครับที่ปูตินเคยเห็นการสูญเสียไว้และพยายามจะเอากลับคืนมา ถามว่าคุณนาวถามว่าทำไมยังมั่นอกมั่นใจยังทำงานตรงนี้ สิ่งที่รัสเซียมีมาตลอดนะครับคือเรื่องของกำลังของอาวุธ เราต้องยอมรับนะครับว่าการยืนระยะ
อืม
ของสามปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่ามันหมดไปเท่าไหร่ยังไงแต่เขาก็มีศักยภาพ นะครับที่จะสู้รบได้ขนาดนี้จำนวนทหารเสียชีวิตไปนะครับตัวเลขเป็นหลักแสน ที่หลายข่าวอาจจะเชื่อไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าเป็นหลักแสน
อืม
มันเป็นเรื่องที่ทางเครมลินอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ นะครับ
โอ้
เรื่องของ sanction ที่โดนมาตลอด ก็ยังมี
ค่ะ
อะไรอะไรนะครับมีมิตรในยามยากของ เครมลินนะครับที่แอบติดต่อกับเขาอยู่เขายังพออยู่ได้แต่ sanction มีผลพอสมควรนะครับ เอาละทั้งหลายทั้งปวงในวันนี้ ผมใช้ คำว่าการยืนระยะ ของมอสโกนั้น ถือว่ายังมีทรัพยากรอีกมาก นะครับและข้อสำคัญที่สุดวันนี้ เราเห็นแล้วว่าทรัมป์เนี่ยนะครับ อาจจะหรือสหภาพยุโรปเนี่ย ทิ้งไพ่ในมือเกือบจะหมดแล้วนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องทรัพยากรเนี่ย
ค่ะ
ประเคนกันให้ไป ดันหลังยูเครนให้สู้รบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวทีระหว่างประเทศ ที่ รัสเซียนะเกือบจะโดดเดี่ยว และสหรัฐสุดท้ายเนี่ยนะครับล่าสุดมาเนี่ยเราเห็นแล้วสหรัฐ ถอยหลังไปสองก้าว นี่ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับปูตินใหญ่เลยนะครับวันนี้ ถึงจะดุด่าว่ากล่าวนะครับอะไรไงก็แล้วแต่เนี่ย วันนี้ปูตินเห็นแล้วครับว่า เขาจะทำอะไรได้
อืม พี่แปรคะมุมหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราเห็นมาตลอดก็คือโดนัลด์ทรัมป์เขาพยายามที่จะเหมือนคล้ายๆแบบสลัดไอ้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ออกที่ต้องไปดูแลประเทศต่างๆนะคะเพราะว่าเขาอยากจะลดการขาดดุลของเขาก็ยุโรปเองเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะต้องทำเต็มที่ในการป้องกันประเทศเขาแต่ว่ามุมหนึ่งยุโรปเองเนี่ยไม่แน่ใจพี่แป๊ะถ้าวิเคราะห์ตรงเนี้ยไหวไหมแล้วก็โดยเฉพาะนาโต้เราก็ไม่ค่อยเห็นบทบาทนาโต้เท่าไหร่นะใน ช่วงที่แบบมันมีสงครามแรงๆแบบนี้อ่ะไอ้ที่เห็นแบบชัดๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีแต่คนเนี่ยรีบเข้าไปซบนาโต้พี่แป๊ะมองว่าไอ้จุดเงื่อนไขอะไรคะที่เราจะได้เห็นว่าหนึ่งยุโรปรับมือไหวไหมแล้วก็อย่างที่พี่แป๊ะบอกว่าตอนนี้เยอรมันส่งกำลังทหารไปแล้วทีเนี้ยใครที่จะเป็นเขาเรียกหัวหอกสำคัญ ในยุโรปอ่ะนาโต้หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นประเทศใหญ่ที่เคยทำสงครามมาแล้วก็ทำมานานแล้วอ่ะเลิกลาสงครามมานานแล้วจะกลับมาทำอีกทีไหวไหมสู้รัสเซียไหวไหมคะพี่
นี่คือสิ่งที่เป็นการวิเคราะห์ทางทหารนะครับที่เราจะต้องก็วิเคราะห์แบบที่คุณนาวพูดนี่แหละ แนวคิดพวกนี้ในช่วงที่สองปีครับสงครามดำเนินมาสองปีเนี่ย ยุโรปเองก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยละร้างลานะครับเรื่องศึกสงครามอะไรกันมานานแล้วล่ะนะครับแต่ละประเทศเนี่ยก็มีอาวุธอยู่ในครอบครองของตัวเองอยู่ในลักษณะ ป้องกันตนเอง เอาละครับเขาก็ รวบรวมกำลังใจกำลังทรัพย์ กันมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อประมาณสักปีที่แล้ว แล้วเขาคิดสูตรขึ้นมาเรื่องกองกำลังผสม นะครับที่จะจัดตั้งขึ้นมา สี่ห้า ประเทศก็จะนำโดยเยอรมันนะครับอังกฤษฝรั่งเศสนะครับมีบางประเทศนะครับที่เข้ามาด้วยมีเนเธอร์แลนด์
อืม
คือทั้งหมดเนี่ยคือประเทศที่มีศักยภาพเพราะฉะนั้นสูตรเนี้ย ครับเขาคิดกันมาแล้วนะครับมีการฟอร์ม คณะกรรมการอะไรต่างๆรวมทั้งผู้บัญชาการโครงสร้างการจัด เขาแบ่งพื้นที่กันแล้วนะครับในยูเครนนะครับที่จะเอากำลังทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในยูเครน เพื่อที่จะสกัดไม่ให้ออกมาจากไอ้แนวสี่แคว้นที่ว่านี้ เอาละครับเหลืออย่างเดียวกันนั้นก็คือการปฏิบัติ นะครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับวันนี้เนี่ยยูเครนโดยทางกฎหมายในนิติรัฐเนี่ยนะครับในกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเขายังเป็นประเทศ เอกราชอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าเซเลนสกี้ต้องยอม ให้มีกองกำลังต่างชาติเข้ามาตั้งอยู่ในดินแดนของประเทศตน เพื่อที่จะสกัด การรุกคืบของรัสเซียในตรงนี้ จะแข็งแรงแค่ไหนอย่างไรอันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สถานการณ์จะเป็นตัวบ่งบอกนะครับเพราะว่าสิ่งที่อังกฤษเนี่ย เคยแสดงท่าทีหรือว่ามีการคุยกันอยู่บ้างนะครับก็มีข่าวออกมาบ้างอาจจะเป็นข่าวปล่อยก็ได้นะครับที่บอกว่า สิ่งที่อังกฤษพร้อมนะครับ ก็คืออาวุธนิวเคลียร์ นะครับที่อังกฤษส่วนใหญ่ จะใช้ อาวุธนิวเคลียร์ตัวนี้อาวุธปล่อยเนี่ยจากเรือดำน้ำเป็นหลัก นะครับในเวลาเดียวกันฝรั่งเศสก็มีความพร้อมนะครับดูตัว ท่าทีของมาครงเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะ active มากทีเดียวเมื่อเทียบกับผู้นำประเทศอื่นๆเหล่านี้เอาละครับ ก็คิดว่ายุโรปเองนะครับที่รวมตัวกันได้ อาวุธต่างๆเหล่านี้นะครับคน อาวุธต่างๆเหล่านี้กับ น่าจะยังพอรับได้นะครับ แต่หมายความว่าผมยืนยันเลยนะครับตรงนี้กล้าพูดได้เลยเพราะว่าอ้างจากผบ.กองกำลังของ ยูเครนที่เคยถูกปลดออกไป
ค่ะ
ตอนสงครามเริ่มมาใหม่ๆเซเลนสกี้ปลดเขาออกไปวันนี้ คำพูดของเขาที่ออกมาแล้วก็อืมผมก็ชอบนะครับเขาบอกว่า ปาฏิหาริย์ ที่จะกลับไป สงบสุขเหมือนในปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนั้นไม่มีวันเกิดขึ้น
อืม
นั่นหมายความว่า เสียดินแดนแน่นอนนะครับแล้วผมก็พูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการมาตลอดนะครับว่า อย่าลืมนะครับว่า มอสโกเนี่ย เขาไปออกกฎหมายผ่านสภาแล้วนะครับ ว่าไอ้ดินแดนพวกนี้ พันถูกผนวกกลับเข้ามาในรัสเซียแล้ว นี่คือเรื่องในประเทศนะครับที่เขาจัดการเรียบร้อยแล้ว
อืม
เหลือเหลือเรื่องนอกประเทศซึ่งวันนี้ไม่เห็นจะต้องสนใจใครเลย เพราะสหรัฐเองวันนี้นะครับก็เรียกว่าเห็นอยู่แล้วนะครับว่า
อืม
เหมือนจะทิ้งไพ่ใบสุดท้ายไปแล้วนะครับบีบนะครับใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวคุยกันแล้วคุยกันหลายรอบผมเชื่อว่ามีทีมงานที่ไม่เปิดเผย นะครับพยายามเจรจาอะไรกันอยู่ รัสเซียเลยถล่มหนักเข้าไป นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาวันนี้ รัสเซียแทบ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะครับ
อืม
ความกังวลเนี่ยจะไปตกอยู่กับยุโรป
ค่ะ
นะครับแล้วก็บอลติก แล้วอเมริกาเองต่างหาก ที่วันนี้ จะ ช่วยเหลือจะสงเคราะห์ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับจะสงเคราะห์ยุโรป
ค่ะ
อีกไหม หลังจากที่เคยพร่ำพูดเนี่ยผมชอบประโยคนี้มากนะครับ ที่ตั้งแต่ก่อนหาหาเสียงแล้วเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ตอนเป็นประธานาธิบดีพูดสามครั้ง ผมได้ยินชอบมาก มันไม่ใช่สงครามของเรา ไอ้คำเนี้ยครับ คือเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพูดถูกไหมครับและเขาก็ทุ่มเทสรรพกำลังมหาศาล แล้วก่อนที่จะถล่มกันใหญ่เนี่ยก็ยังพูดกันอีกมันไม่ใช่สงครามของเรา นี่ครับ
อืม
ถามว่านี่คือสิ่งที่ปูตินมองเห็นเลยว่านี่คือนาทีทอง
ค่ะ
ครับมันก็เกิดถล่มกันมาที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อืม ค่ะโอ้ตอกย้ำอีกรอบนึงนะคะพี่แป๊ะคะถึงแม้ว่าตอนนี้จะเลื่อนไปแล้วก็ตามคุณโดนัลด์ทรัมป์ประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะเก็บภาษียุโรป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> อันนี้เป็นการตอกย้ำว่า ไม่ใช่พันธมิตรแล้วนะถึงแม้ว่าพันธมิตรยังไงเนี่ยถ้าฉันจะทำอะไรที่เป็นนโยบายของสหรัฐเนี่ย Make America Great Again เราก็ก็จะทำนะคะตอนนี้เลื่อนออกไปเลื่อนออกไปเป็นช่วงกรกฎาคมมาตอนแรกว่าจะเป็นหนึ่งมิถุนายนที่จะทำสงครามด้านการค้ากับทางยุโรปด้วยพี่แป๊ะเรียนถามนิดนึงค่ะว่าเมื่อสักครู่พี่แป๊ะบอกว่าจริงๆมอสโกเขาไปร่างกฎหมายเขาเรียบร้อยแล้วว่าไอ้สี่แคว้นกับอีกหนึ่งเมืองเนี่ยไอ้ไครเมียเนี่ยเป็นของเขาเรียบร้อยแล้วแต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ายูเครนเนี่ยเกิดยอมจริงๆอ่ะยุโรปจะยอมเหรอคะนั่นเท่ากับว่ายุโรปนี่เสียวแล้วนะคะว่าเอ๊ะกำแพงที่เราเคยมีเนี่ยเอ๊ะมันไม่รู้จะถูกบุกมาเมื่อไหร่เนี่ยข้าศึกจะบุกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะแล้วจะยอมเหรอคะพี่แป๊ะ ทางด้านของยุโรป
ในทางปฏิบัติเองเนี่ยนะครับ เซเลนสกี้เอง ใช้เวลาทุกเวลานาทีเนี่ยในการที่จะปกป้องแผ่นดินของเขา อันนี้เราก็จะเห็นนะครับการเดินทางของเขานะครับเพื่อแสวงหาความร่วมมือแสวงหาการสนับสนุนอะไรต่างๆเหล่านี้รวมทั้ง กองทัพยูเครนเองก็ไม่ไม่ธรรมดานะครับสามารถที่จะยัน อยู่ในพื้นที่ตรงนี้ได้แล้วก็ส่วนหนึ่งที่ออกไป นะครับรบออกไปนอกประเทศที่เคิร์สนะครับปีกว่าๆซึ่งวันนี้ก็ ถือว่าละลายไปแล้วนะครับรัสเซียได้ตีออกไปแล้วแล้วก็ ย้อนกลับไปเพื่อให้เรานึกถึงกันนะครับว่าสิ่งที่ปูตินทำเนี่ย ไปเอาเกาหลีเหนือเข้ามายังจำได้กันไหมครับวันนี้
จำได้ค่ะไปเอาทหารเกาหลีเหนือ
ครับ ครับเอาละครับสามปีไหลมาเรื่อยๆตรงนี้ ยูเครนเองวันนี้น่าเห็นใจนะครับในเรื่องของชีวิตของทหาร ผมเชื่อว่าหลายแสนคน ครับ แล้วก็ประชาชนเนี่ยตัวเลขที่ ระบุกันออกมาก็คืออพยพในประเทศตัวเองนะครับ ไปทางตะวันตก หนีออกนอกประเทศตัวนี้ ตัวเลขที่อพยพกันอยู่ในประมาณสิบสองล้านคน
อืม
คือบ้านเมืองเขาเนี่ยมันแทบจะหา กติกาอะไรไม่ได้แล้วเสียหายมากนะครับ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจนะครับว่าเขาถูกรุกราน ในเวลาเดียวกัน ยูเครนก็ ใช้เวลาส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับคิดประดิษฐ์โดรนขึ้นมา
อืม
วันนี้ยูเครนเนี่ยในความขัดสน แล้วก็สิ่งที่เขากำลังสู้ยิบตาเนี่ย เขาผลิตโดรนขึ้นมา แล้วก็เอาไปต่อสู้นะครับใช้ในการโจมตีของรัสเซียได้ก็น่าน่าน่าทึ่งนะครับว่าเขาก็ยังสู้อยู่ยิบตา กลับมาประเด็นนิดหนึ่งเมื่อกี้ผมลืมพูดไปครับว่า เออเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยทำไม รัสเซียโจมตีได้ นะครับด้วยปล่อยอาวุธนะครับทั้งโดรนทั้งมิสไซล์เนี่ยเป็นร้อยๆเนี่ย มันมีข่าวออกมาครับ ว่า ในช่วงวันนี้นะครับในช่วงการโจมตีครั้งใหม่ครั้งนี้มันเป็นใช้แท็กติกใหม่ คือหลังจากที่ ยูเครนเนี่ยได้พึ่งพา ระบบ ไอ้จรวด Patriot จำได้ไหมครับพระเอกที่อเมริกาส่งมาให้เนี่ย รวมทั้งอาวุธอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยในการสกัดกั้นขีปนาวุธของรัสเซียเนี่ยปรากฏว่ารัสเซียก็ไปหาทางแก้มาแล้ว
อืม
นะครับเนี่ยครับรบกันเนี่ย มันก็เรียนรู้กันนะครับว่าอาวุธตัวนี้อะไรยังไงเคยยิงมาครับเคยสกัดได้เคยยิงมาเคยสกัดได้ มันก็เกิด การเอ๊ะขึ้นมาว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงเราถึงจะสกัดกั้นได้ ก็กลายเป็นว่า
อืม
รัสเซียเองเนี่ยไปคิดนะครับระบบเรดาร์ขึ้นมานะครับ หรือเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดการเลี้ยวได้อีก นะครับโดยที่ฝ่ายสกัดกั้นเนี่ย ยัง detect ยังตรวจจับไม่ได้ก็เลยลงเข้าสู่เป้าหมายที่เคียฟเยอะหน่อยเอาละครับสงครามรบกัน มันจะมีพัฒนาการกันนะครับเพื่อแก้ นะครับเพื่อรุกเพิ่มเพื่อแก้อะไรกันอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย สิ่งที่รัสเซียได้เปิด ศึกครั้งใหม่ครั้งนี้นะครับเป็นการวัดใจ ซึ่ง มันมาพร้อมกับยุทธวิธี การใช้มิสไซล์แบบใหม่อีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้ยูเครนเองผมก็เชื่อว่าวันนี้ก็เสียขวัญนะครับ
อืม
ว่าที่เคย ขึ้นไปสกัดกลางอากาศได้อะไรได้วันนี้เปอร์เซ็นต์มันน้อยลง นะครับที่เคยยิงมาสมมุติว่าหนึ่งร้อยลูกนะครับสกัดได้ห้าสิบลูกวันนี้อาจจะสกัดได้เพียงแค่สิบลูก
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ เกิดขึ้นอัปเดตล่าสุดครับในสงครามตรงนี้ครับ
อืมค่ะนั่นสิคะพี่แป๊ะคะอันนี้ก็เป็นคำถามที่คือใกล้จมูกเรามากนะคะว่า ปูตินเนี่ยเขาทำครั้งนี้ที่แบบว่าสร้างสร้างสร้างสถานการณ์ขึ้นมาอย่างที่พี่แป๊ะบอกว่าเปิดตัวอาวุธใหม่เขาขึ้นมาเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถพัฒนาอาวุธมาสกัดไอ้อาวุธแพทริออตที่ทางยูเครนเนี่ยเขาเคยยิงเข้าไปนอกจากกันนี้แล้วเนี่ย พี่พี่แป๊ะพอจะวิเคราะห์ได้ไหมคะว่ารัสเซียเขามีเป้าประสงค์อะไรในการที่เขาสร้างความรุนแรงด้วยการถล่มทางอากาศที่เขาบอกว่าถือว่ารุนแรงมากที่สุดเลยนะในรอบสามปีตั้งแต่เขาเปิดเข้าไปบุกยูเครนเมื่อช่วงกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
กลับไปที่เราคุยกันเมื่อ สักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
ที่ผมบอกว่า เมื่อปูตินเห็นว่านี่คือนาทีทอง
อืม
นาทีทองที่ว่านี่ก็คือทรัมป์เนี่ยนะครับเหมือนกับเหนื่อยหน่าย คล้ายๆกับว่าทรัมป์เองก็พูดว่าถ้าพูดกันไม่รู้เรื่อง
อืม ค่ะ
ระหว่างรัสเซียกับยูเครนถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยผมก็จะไม่ยุ่งแล้วนะ
อืม
ตรงนี้มันคือสิ่งที่จะต้องตีความให้ออกนะครับ ซึ่งซึ่งทรัมป์เขาก็พูดตรงๆแล้วก็พูดเปิดเผยด้วย ว่า ลักษณะท่าทางเขาเป็นแบบนั้นซึ่งสหรัฐเองก็ถอยออกมาจริงๆนะครับรวมทั้งอาวุธที่เคยส่งให้อะไรก็ทราบว่าได้หยุดลงแล้ว อาวุธที่ยูเครนใช้ในขณะนี้ครับสันนิษฐานหรือว่าเราก็น่าจะอนุมานได้ว่า มันคืออาวุธที่อยู่ในสต็อก ที่ยังพอมีอยู่ เรียกว่าอาวุธสำรองสงคราม น่าเป็นห่วงนะครับว่า มันจะหมดลงเมื่อไหร่
อืม
ซึ่งตรงนั้นแหละครับแล้ววันนี้ถ้าสายป่าน ของมอสโก ยาวนะครับยิงรบกวนไปอย่างเงี้ย นะครับอันนี้คือเรียกว่าฮารัสนะครับคือยิงรบกวน เปิดแนวกว้างๆตลอดแนวชายแดนนะครับ สองพัน กว่ากิโลเนี่ย ยิง รบกวนนะครับทำให้ยูเครนต้องนำอาวุธออกมาใช้เนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้ น่าเป็นห่วงครับว่ายูเครน หน้าตัก อาจจะของเหลือน้อยละส่วนรัสเซียเนี่ยยังมีอีกมหาศาล นี่ไงครับคือสิ่งที่ รัสเซียต้องการแล้วผมก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับอันนี้อย่าอย่าไป fix นะครับแต่ที่บอกไว้ว่าทางรัสเซียเนี่ย ได้บอกไว้แล้วว่า หรือว่าขีดเส้นเอาไว้ว่าภายในปีปฏิทินเนี่ยอีกประมาณหกเดือนถูกไหมครับเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะสะสาง
อืม
ให้เสร็จ นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าการนำกำลังคือผลักดัน กำลังของยูเครนให้ออกไปจากไอ้สี่แคว้นนี้ นะครับ ซึ่ง ก็จะต้องรบกันต่อไปในเวลาเดียวกันก็จะต้องเพิ่มความกดดัน อำนาจกำลังรบไปยังยูเครนอีกเพื่อให้ยอมสละตรงนี้ เพราะฉะนั้น การสู้รบ จะยังมีต่อไป ครับซึ่งจะใช้วิธีใดยังไงก็แล้วแต่
อืม
กลับมาประเด็นอีกครั้งนะครับว่าตอนที่สงครามเริ่มใหม่ๆเนี่ยสามปีที่แล้วเนี่ยมันมีคำถามว่าจะเอาดินแดนเหล่านี้เข้ามาทำไม
อืม
อันนี้ ต้องสงครามทุกสงครามมีรางวัลนะครับ มีราคาที่ต้องจ่าย อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราเคยคุยกันเอาไว้ว่าดินแดนรัสเซียนั้นน่ะ ดินแดนยูเครนนั้นน่ะโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ทางตอนกลางนั่นน่ะ คือตะกร้าขนมปังของยุโรป
อืม
อุดมสมบูรณ์ที่สุดนะครับมันมีดินอยู่ชนิดหนึ่งที่ ถือว่า เขาผลิตนะครับไอ้ธัญพืช นะครับเลี้ยงยุโรปเกือบทั้งหมด ในเวลาเดียวกันก็ส่งไปขายที่แอฟริกา
ค่ะ
ครับ ในเวลาเดียวกันสิ่งที่ถูกเปิดเผยมาเมื่อไม่นานนี้ ไอ้ที่รบกันน่ะแย่งตรงนี้เพื่อจะปลูกธัญพืชหรือแค่นั้นเหรอ คำตอบคือไม่ใช่มันมี rare earth อีก
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งอเมริกาที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยตั้งแต่สมัยไบเดนเนี่ยตรงนี้เนี่ย ได้กุมข้อมูลตรงนี้อยู่ รัสเซียก็รู้นะครับเพราะเคย เป็นแผ่นดินเดียวกัน
ค่ะ
รู้ว่า คุณค่าของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะ rare earth ที่มีกว่าร้อยกว่าชนิดเนี่ยนะครับ วันนี้เป็นข่าวเปิดนะครับ มันคือเดิมพันไงครับที่ใครก็อยากได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมใช้ เข้าใจได้ว่านะครับว่า ราคาที่ต้องจ่าย ในวันนี้ ผมคิดว่าปูตินยังคงเดินหน้าอยู่นะครับแล้วก็คุ้ม ที่จะได้พื้นที่ตรงนี้ ในเวลาเดียวกัน อเมริกาที่กำลังอาจจะลังเลเก้ๆกังๆอยู่ขณะนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าเอายังไงเนี่ยอเมริกาก็จะยังไม่ทิ้งนะครับ กับ ไอ้สินแร่ rare earth ที่ว่านี่มันคือ สิ่งที่ถ้าได้ครอบครองแล้วเนี่ย หรือนำไปแล้วนะมันคือการก้าวล้ำไปในเรื่องเทคโนโลยีสูงที่สุดที่จะแซงหน้าแล้วก็ทิ้งระยะกับจีนออกไป นี่คือนี่คือเดิมพันครับที่ที่เขากำลัง ทำสงครามกันอยู่แล้วก็ใช้ ชีวิตคนใช้บ้านเมืองเราเนี่ยครับใช้บ้านเมืองเนี่ยเป็น เครื่องต่อรองกัน นะครับ
อืมค่ะ
เอาเป็นว่า มีคำกล่าวที่น่าสนใจนะครับนักประวัติศาสตร์นักวิชาการที่ผมชอบก็มากและผมก็เห็นด้วย ในที่สุดเขาบอกว่าในที่สุด จะเห็นอเมริกานะครับคุยกับรัสเซีย
อืม
โดยที่เจ้าของบ้านอาจจะเป็นคนรับทราบเฉยๆ
อืม
ตรงนี้ครับเวลามหาอำนาจเนี่ยเวลาเขาตกลงกันเรื่องผลประโยชน์เนี่ยนะครับ เจ้าของบ้านอาจจะไม่รู้เรื่อง นี่คือสิ่งที่ ผมว่าประวัติศาสตร์มันมันมันไม่มันมันซ้ำรอยครับซ้ำรอย
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ